สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลนะครับประจำวันอังคารที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลที่น่าสนใจมานำเสนอกันเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ @zeanmhee98 นะครับตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆครับแล้วก็มีเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้มาแจกกันด้วยนะครับรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับคลิกกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับการเจอกันระหว่างสตุตการ์ดกับสปาร์ตาปรากนั่นเองนะครับสตุตการ์ดนะครับเกมแรกของรายการนี้นะฮะก็แพ้ให้กับเรอัลมาดริดมา1-3นะครับแต่เป็นเกมที่พวกเขาเนี่ยสู้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดเนี่ยนะฮะเสมอกับโวล์ฟสบวกมา2-2นะครับ5นัดในลีกนะครับเก็บมา8คะแนนนะครับรั้งอันดับ8ของตารางบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ด้านสปาร์ตาปรากนะครับเปิดหัวในรายการนี้เนี่ยได้ร้อนแรงจริงๆนะครับเมื่อถล่มเอาชนะซาวส์บวกไปถึง3-0เลยทีเดียวครับส่วนเกมลีกล่าสุดครับแพ้ให้กับซิกมาโอโลมุตมา2-3ครับก่อนหน้านั้นคือชนะมา4นัดติดต่อกันในทุกรายการนะครับ ผ่าน9นัดเก็บมา22คะแนนนะครับรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางรั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางลีกประเทศตัวเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เซบาสเตียนเฮอร์เนตกันก่อนครับวันนี้ยังไม่มีจุสซินดิวนะครับนิโคลัสนาเตเลโอนิดัสแตจูนะครับแดนอักเซลซากาดูรวมถึงอามีนอัลดาคลีที่มีปัญหาสภาพร่างกายทั้งหมดนะครับก่อการจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 นะฮะก็จะมีอเล็กซานเดอร์นูเบลรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยโจชาแว็กนอร์มันนะครับอองโตนี่รูโอครับเจฟชาโบแล้วก็มักซิมิเลียนมิเทลสตัตนะครับ แดนกลางส่งให้อันเจโลสติลเลอร์นะครับคุมเกมกับอาตาการคาราซอเหมือนเดิมนะครับแนวรุกก็จะมีเจมี่เลเวลลิงนะครับลากเลยริมเส้นคนละฟากกับคริสเฟอร์ลิตนะครับโดยจะมีเอนโซมิโยทำเกมสนับสนุนกองหน้าตัวความหวังนะครับอย่างเดนิสอุนดาฟนะฮะที่ยิงไปแล้ว7ประตูทุกรายการในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับ ด้านลาสฟริสนะครับนายใหญ่ของสปาร์ตาปรากนะครับวันนี้ไม่มีอิมานูเอลกาเซียเดอัลบิเนสนะครับรวมไปถึงเอเลียสชับโบแล้วก็มาติอัสรอสนะครับที่เจ็บอยู่ทั้งหมดนะครับ การจัดทัพครับในระบบ 3-4-3 นะฮะมีปีเตอร์วินดาวรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับ3เซนเตอร์ส่งให้ฟิลิปพานักนะครับประสานงานกับมาตินวิติกนะครับแล้วก็ยาโรสลาฟเซเลนีนะฮะแดนกลางครับก็จะมีคาซิมลาชีนะครับคุมเกมกับคานไครีเนนนะครับวิงแบ็กสองข้างใช้เป็นโทมัสวิสเนอร์กับอันเจโลเปรเซียโดนะครับส่วน3ประสานแดนหน้าครับก็จะเป็นลูคัสฮาลาสลินนะฮะเล่นริมเส้นคนละฟากกับเออร์มาวคราสนิกินะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าจะเป็นวิกเตอร์โอลาตุนจิที่เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับในเกมเลกแรกที่เจอกับทางด้านของซาลซ์บวกนะฮะยิง1จ่าย1นั่นเองนะครับ คู่นี้นะครับเคยดวลกันมาแค่ครั้งเดียวในอดีตนะครับแล้วก็เป็นสปาร์ตาปรากที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับสตุตการ์ดเนี่ยนะฮะเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดุดันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสปาร์ตาปรากเนี่ยนะครับก็เป็นบอลที่มีทีเด็ดเรื่องของ physical นะครับแล้วก็เกมโต้กลับเฉียบขาดมากนะครับเชื่อว่าจะสามารถสร้างความหนักใจให้ได้แน่นอนนะครับในการมาเยือนทีมม้าขาวในนัดนี้นะครับก็เลยมองว่าคงจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับเจ้าถิ่นครับเต็มที่นะฮะก็น่าจะชนะแค่ลูกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็แนะนำให้เชียร์ไปที่สปาร์ตาปรากนะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 1.25 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างอาร์เซนอลกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ อาร์เซนอลนะครับเปิดหัวในรายการนี้นะครับด้วยการเสมอกับอาตาลันตามาแบบไม่มีประตูนะครับ ส่วนเกมลีกล่าสุดครับเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มา4-2นะครับในเกมที่พวกเขานี่โหมบุกเป็นพายุเลยนะครับก็ทำให้ 6 นัดนะครับเก็บมา 14 คะแนนนะครับปัจจุบันรั้งเป็นอันดับ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเปิดหัวรายการนี้ด้วยชัยชนะเหนือจีโรนา1-0นะครับในเกมที่พวกเขานี่บุกเยอะนะฮะแต่ใช้โอกาสเปลืองกันไปเองนะครับเลยชนะมาได้แค่ประตูเดียวนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดครับเอาชนะแลนส์มา3-1นะครับ6 นัด 16 คะแนนนะฮะรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่มิเกลอาเตต้ากันก่อนนะครับก็วันนี้เนี่ยนะฮะยังคงไม่มีผู้เล่นที่เจ็บยาวอย่างมาตินโอเดการ์ดนะฮะมิเกลเมริโนอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกคิแรนเทียนี่ทาเคโรโทมิยาสึนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็ยังต้องรอดูความฟิตของเบนไวท์นะฮะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเข่านะครับว่าจะสามารถกลับมาลงสนามได้หรือเปล่านะครับ หากไม่ไหวจริงๆนะครับนั่นหมายความว่าทั้งริคาโดคาราฟิโอรีแล้วก็ยูเรียนทิมเบอร์นี่ไม่น่าจะได้พักนะครับก็จะได้ออกสตาร์เป็นตัวจริงในเกมรับต่อไปนะครับในวันที่เบนไวท์นี่ยังมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายละครับ ด้านบูคาโยซาก้านะครับเกมกับเลสเตอร์นี่โดนปฏิเสธการแอสซิสต์6เกมแรกติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็น่าเสียดายที่ไม่ได้สถิตินะฮะแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังเป็นตัวความหวังสูงสุดของทีมเหมือนเดิมนะครับเพราะเขาคือผู้เล่นที่มีส่วนกับประตูไปแล้ว 7 ลูกใน 5 เกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับไม่มีผู้เล่นอาร์เซนอลคนไหนเนี่ยที่ทำได้มากกว่านี้อีกแล้วในรายการนี้นั่นเองนะครับ ด้านหลุยส์เอลิเก้นะครับก็ยังไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บยาวทั้งกอซาโลลามอสนะครับลูก้าแอคดองเดสนะฮะเพรสเนลคิมเพมเบ้มาโกอาเซนซิโอแล้วก็เดซรีดูเอนนะครับขณะเดียวกันนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างจารุจิดอนนาลูมานะครับก็น่าจะยังไม่กลับมานะครับเช่นเดียวกันกับนูโนเมนเดสที่ต้องรอเช็คความฟิตนะครับเพราะว่ามีปัญหาอาการป่วยนะฮะเช่นเดียวกันกับวิตินยานะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับ คาดว่าวันนี้นะครับเกมรุกเนี่ยนะฮะทางหลุยเอลลีเก้นะครับก็จะใช้งานโคโรรองดาวมูอานี่เหมือนเดิมนะครับแม้ว่าในเกมกับจีโรนาเนี่ยนะฮะเขาจะพลาดโอกาสไปเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปใช้เป็นอีคังอินนะครับออกซ้ายในแดนหน้าในเกมล่าสุดกับแบรนด์นั่นเองนะครับวันนี้น่าจะอาศัยเรื่องของสรีระร่างกายแล้วก็ physical ของมูอานี่ในการโจมตีแนวรับอาร์เซนอลซึ่งมีกองหลังตัวใหญ่ๆอย่างกาเบรียลแล้วก็วิลเลียมซาลิบานะครับเพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะได้เป็นหัวหอกตัวเป้าต่อไปนะครับสำหรับหัวหอกชาวฝรั่งเศสรายนี้ในเกมนี้นั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะเคยเจอกันมาทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นอาร์เซนอลที่ชนะไปได้ 1 ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกัน 2 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยนะฮะช่วงหลังมีโควต้าเสียประตูตลอดครับแม้ว่าเกมรุกจะหวังผลได้ก็ตามนะฮะด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่โดยรวมนี่ยังถือว่าแกร่งมากนะครับด้วยศักดิ์ศรีและคุณภาพฟุตบอลนี้ต้องบอกว่าสูสีพอกันเลยนะครับและเชื่อว่ามีโอกาสที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยนะฮะจะไม่แพ้กลับไปนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะฮะก็แนะนำให้เชียร์ไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์จากเรื่องฝรั่งเศสนะครับเชื่อว่าจะยื้อแต้มกลับไปได้เป็นอย่างน้อยครับก็เชียร์ที่ปารีสกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.5 เลยนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างสโลวานบาตริสลาวานะครับตัวแทนจากสโลวาเกียนะฮะแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสโมสรจอมแกร่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับสโลวานบาตริสลาวานะครับเอาชนะเซมปลินมา4-2นะครับเป็นการชนะมา5จาก6เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับโดยเกมเดียวที่แพ้ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็คือเกมแรกของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่แหละครับที่โดนเซลติกถล่มมาถึง5-1นะครับ ส่วนเกมลีกนะครับผ่าน8นัดเก็บมา21คะแนนนะครับตอนนี้รั้งเป็นจ่าฝูงของซูเปอร์ลีกสโลวาเกียนะครับ ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกมลีกล่าสุดเสมอกับนิวคาสเซิลมา1-1นะครับเป็นการเสมอกับคู่ต่อสู้มา3จาก4เกมหลังสุดทุกรายการแล้วนะครับส่วนเกมในแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะนัดแรกนี่ก็ทำได้แค่เสมอนะครับกับทางด้านของอินเตอร์มิลานมา0-0นะครับเกมลีกเนี่ย6นัดเก็บมา14คะแนนนะครับรั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ฝั่งของเจ้าถิ่นสโลวานบราติสลาวานะครับภายใต้การคุมทีมของวลาดิเมียร์ไวส์นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มลงสนามในการเจอกับเซมปลินเลยนะครับวันนี้เนี่ยเลยทำให้มีปัญหาในเรื่องของการต้องรอดูความฟิตของเคนานไบลิชนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายจากเกมก่อนนะฮะถ้าไม่ไหวจริงก็อาจจะเป็นเควินวิมเมอร์นะครับได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งปราการหลังตัวกลางนะครับโดยที่จะมีมูลิชเมดเวเดฟนะครับเล่นเป็นฟูลแบ็กนั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันนะครับลูคัส พอเชกนะครับยังมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายมีการบาดเจ็บอยู่นะครับก็ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับ ด้านดานิโล อิกนาเตนโกนะครับหายเจ็บกลับมาลงสำรองได้ตั้งแต่เกมก่อนแล้วครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทในแผงมิดฟิลด์นะครับ สโลวานนะครับก็มีโอกาสที่จะออกสตาร์ทด้วยการเล่นเน้นเกมรับไปก่อนเลยนะครับโดยที่เกมรุกเนี่ยนะฮะจะฝากความหวังเอาไว้ที่มาโกโทลิชนะครับซึ่งเป็นดาวเตะตัวความหวังสูงสุดของทีมณนาทีนี้นะฮะเช่นเดียวกันกับดาวิด สเตรเลชนะครับที่จะได้ลงรับสัมปทานหัวหอกตัวเป้านั่นเองนะครับ ด้านเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีปัญหาใหญ่เลยนะครับนั่นก็คือการขาดหายไปของโรดี้ที่จะพักทั้งฤดูกาลแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขาดนะครับก็จะต้องพักยาวไปเลยนะครับตอนนี้นาธานอาเก้แล้วก็ออสการ์บ๊อบนี่ก็ยังเจ็บอยู่นะครับไม่พร้อมที่จะลงสนามนะครับ แผงมิดฟิลด์นะครับก็จะน่าจะมีลิโก้ลูอิสนะครับที่ลงรับสัมปทานนะฮะแล้วก็ยังมีทางเลือกอีกอย่างมาเตอุสนูเนสนะครับหรืออาจจะเป็นมาเตโอโควาชิชเล่นก็ได้นะครับ ด้านเควินเดอบรอยนะครับพลาดเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลนะครับและนัดนี้ก็ไม่น่าจะถูกเสี่ยงส่งลงนะครับแต่ว่าด้านของฟิลโฟเดนเนี่ยนะครับน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งในเกมนี้หลังจากที่เป็นสำรองในเกมกับนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับส่วนเชเนมี่โดกูกับซาวิโอนี่พร้อมลุยอยู่แล้วนะครับเช่นเดียวกันกับเออร์ลิงบราวน์ฮาลันแล้วครับที่ฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว10ประตูด้วยกันนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้เป็น0นะฮะไม่เคยดวลกันมาก่อนนะครับก็ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับก็มองว่าสโลวานบาติสลาวาเนี่ยจะตั้งรับแล้วรอสวนอย่างแน่นอนครับด้านแมนซิตี้สภาพทีมไม่ค่อยดีด้วยครับขาดนักเตะที่เรียกว่าเป็นตัวพิเศษทั้งเดอะบอยแล้วก็โรดี้แบบนี้นะครับมองว่าโอกาสบุกจัดถล่มเนี่ยนะฮะเป็นไปได้ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเชียร์ที่เจ้าถิ่นสโลวานบราติสลาวานะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่3.0 นะครับ คู่ต่อมานะครับไปดูกันที่การเจอกันระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกับ AC มิลานนะครับ ทีมห้างยานะครับผลงานล่าสุดก็เสมอกับบาเยิร์นมิวนิกมา1-1นะครับผ่าน 5 นัดนะครับเก็บมา 10 คะแนนในบุนเดสลีกานะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 4 ของตารางนะครับส่วนเกมแรกของรายการนี้นะครับจัดการบุกถล่มเฟยนูร์ดมาถึง4-0นะครับ ขณะที่ AC มิลานนะครับเกมลีกล่าสุดนี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถล่มเอาชนะเลเช่มา3-0นะครับ ก็ 6 นัด 11 คะแนนนะครับรั้งอันดับ 3 ของตารางเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับขณะที่ในรายการนี้นะครับเปิดหัวด้วยความปราชัยเลยครับเมื่อเจอกับลิเวอร์พูลนะฮะโดนทีมหงแดงนี่บุกมาตบถึงบ้านเลยนะครับแพ้ไป1-3นั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เลเวอร์คูเซ่นเจ้าถิ่นนะฮะทีมงานของชาบีอลอนโซนี่ก็ต้องบอกว่า ทีมนี้พร้อมสับเลยนะครับไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆทั้งสิ้นนะครับนัดที่แล้วเนี่ยนะฮะอลอนโซนะครับเปลี่ยนทีมจากเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เจอกับวอล์ฟสบวกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเรียกตัวจริงกลับมาแล้วครับเช่นเดียวกันกับเกมนี้นะฮะจะใช้ผู้เล่นชุดหลักทั้งหมดนะครับเริ่มตั้งแต่กัปตันทีมกรานิตชาค่านะฮะที่จะลงเล่นในแดนกลางคู่กันกับโรเบิร์ตอันดิชนะครับอันนี้ก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ Ultimate Destroyer เลยนะครับ โดยที่ อาจจะมีการแข่งขันในตำแหน่งนี้นะครับซึ่งก็จะมีอเล็กซ์กาเซียนะครับกับทางด้านของเอเซเกลบาลาซิออสที่สามารถเป็นทางเลือกได้นะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นโรเบิร์ตอันดริชนะครับที่เล่นกับกรานิตชาค่าต่อไปนะครับ ส่วนในแนวรุกนะครับก็จะมีทีเด็ดเป็นทางด้านของโฟเรียนเวียสแหละครับซึ่งมีส่วนกับ24ประตูนะครับใน26นัดหลังสุดที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในฟุตบอลยุโรปนะครับแล้วก็ มีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วนะครับใน4ประตูนะครับใน3เกมหลังที่ลงเล่นในรายการนี้นั่นเองนะครับ ไปดูทางด้านของเปาโลฟอนเซกานะครับผู้เล่นบาดเจ็บนี้ก็มีมาโกสปอร์ติเอลโลนะครับอิสมาเอลเบนนาเซอร์นะครับอเลสซานโดฟอเรนซีนะฮะที่เจ็บหนักทั้งหมดนะครับขณะที่กัปตันทีมอย่างดาวิเดคาราเบียนะฮะก็ยังมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออะไรครับยังไม่ชัวร์ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะฮะ ก็วันนี้นะครับจะมีตัวทีเด็ดนะฮะเป็นอดีตผู้เล่นที่เคยเล่นอยู่ในบุนเดสลีกากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างคริสเตียนพูลิซิชนะครับที่มีส่วนกับประตูมา4ประตูแล้วนะครับในฤดูกาลนี้นะฮะจะเป็นตัวทีเด็ดให้กับทีมเลยนะครับแล้วก็เป็นคนยิงประตูออกนำลิเวอร์พูลในนัดแรกด้วยนะครับขณะเดียวกันนะครับแนวรุกก็จะมีทามี่อับราฮัมอีกคนหนึ่งนะครับที่จะได้ลงมาในวันนี้นะครับก็การจัดทัพของบาโลฟอนเซกานะครับจะมีไมค์เมนยองเป็นผู้รักษาประตูนะครับแนวรับประกอบไปด้วยเอเมอร์สันโฮยาวนะครับฟิคาโยโทโมรีนะครับมาเตโอกับเบียแล้วก็เตโอแอกนองเดสนะครับแดนกลางก็เป็นยูซุฟโฟฟาน่ากับทีจานี่ไรเดอร์สนะครับแนวรุกก็คริสเตียนพูลิซิชครับ รูเบนลอฟตัสชิกแล้วก็ลาฟาเอลเลเอานะฮะโดยที่หัวหอกตัวเป้าใช้เป็นทามี่อับราฮัมนะครับ คู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับก็ฟันธงนะฮะมิลานเนี่ยนะครับกลับมาชนะต่อเนื่องก็จริงนะครับแต่เกมรับนี่ต้องบอกว่ายังไม่นิ่งนะครับมาเจอกับเลเวอร์คูเซ่นที่เกมรุกดุดันนะฮะเล่นในบ้านได้แกร่งด้วยครับมองว่าจะต้านไม่อยู่นะครับคู่นี้เชียร์ไปที่เลเวอร์คูเซ่นเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 1.0 นะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างอินเตอร์มิลานกับเซอร์เวนาสเวสดานั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับอินเตอร์มิลานเนี่ยในเกมยุโรปนะครับก็เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มา0-0นะครับในเกมที่ไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมมานะครับ ส่วนเกมลีกล่าสุดนะครับเอาชนะอูดิเนเซ่มาแบบหวุดหวิดนะครับ3-2นะครับผ่าน6นัดเก็บมา11คะแนนรั้งอันดับ4ของตารางเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับ ขณะที่เซเวนาสเวสดานะครับเปิดหัวในรายการนี้ด้วยการแพ้ให้กับเบนฟิก้ามา1-2ส่วนเกมลีกนะครับก็เอาชนะปาเซโวมา2-1นะครับผ่าน9นัดเก็บมา25คะแนนรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางซุปเปอร์ลีกเซอร์เบียนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ซิโมเน่อินซากี้กันก่อนนะครับก็ ประเด็นหลักๆที่ต้องกังวลนะครับก็คือสภาพร่างกายของนิโคโลบาเลล่าแหละครับที่เจ็บมาก่อนหน้านี้นะครับมีปัญหาเรื่องของต้นขานะครับซึ่งถ้าไม่พร้อมเนี่ยนะฮะก็จะมีทางเลือกอย่างเปียโตรซิลินสกี้หรือว่าดาวิเดฟรัตเตซี่นั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันนะครับคนที่ลงไม่ได้แน่ๆนะฮะก็คือทาชอนบูชานานนะครับแนวรับชาวแคนาดาเนี่ยนะฮะที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บอยู่นะครับก็เป็นนักเตะเจ็บ confirm เพียงคนเดียวของอินเตอร์ที่มีอยู่ณเวลานี้นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับอินเตอร์มีโปรแกรมหนักที่จะต้องเจอกับโตริโน่ด้วยนะครับซึ่งฤดูกาลนี้นี่ฟอร์มแรงมากๆเลยครับแต่ว่าเชื่อว่าก็คงจะไม่มีการ rotation อะไรมากมายนักนะครับก็จะมีพวก เฮนริกมาคิทายานะครับฮาคาชลาโนกรูนะฮะเปโตรซิลินสกี้อยู่ในแดนกลางนะครับวิงแบ็กสองข้างก็เป็นดินเซลดูมฟีดนะครับเป็นเฟเดริโกดิมาโก้นะฮะโดยที่คู่หน้าเนี่ยนะครับวันนี้อาจจะปรับมาใช้เป็นเมดี้ตาเรมี่นะครับที่ประสานงานล่าตะข่ายกับเลาตาโรมาติเนสนะครับทำให้มักกุตุรามเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นสำรองไปก่อนนะครับ ด้านวลาเดนมิโลเยวิชนะครับนายใหญ่ของโซเวนาสเวสดานะครับก็ จะเดินทางมาอิตาลีนะครับด้วยการที่จะไม่มีออกเยนมิโมวิชนะครับแล้วก็วลาดิเมียร์ลูชิชนะครับซึ่งเป็น2ผู้เล่นที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดยเฉพาะกับรายของลูคิชนี่เจ็บเข่ามานานมากแล้วนะครับ ในแดนกลางนะครับก็จะมีราเดคูนิชนะครับนำทัพมาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอดีตผู้เล่นของ AC มิลานด้วยนะครับวันนี้ได้เจอกับคู่ปรับเก่าอย่างอินเตอร์มิลานนะครับซึ่งเขาอยู่ในชุดที่ได้แชมป์สกูเดโตเมื่อปี 2022 ด้วยนะครับจะประสานงานมิดฟิลด์คู่กลางกับทิมี่เอลสนิกนะครับ ส่วน ทิมี่เอลสนิกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่เป็นตัวทีเด็ดของฝั่งโซเวนาสเวสดาเลยนะครับเพราะว่าในเกมเปิดหัวของรายการนี้นะครับเขาเป็นผู้เล่นที่สร้างโอกาสมากสุดของทีมนะครับทำไป4ครั้งนะฮะผ่านบอล มากสุดนะครับ58ครั้งแล้วก็จ่ายบอลข้ามลายเยอะสุด16ครั้งนั่นเองนะครับ ก็จะพร้อมลุยให้กับทีมในวันนี้นะครับเป็นตัวที่เด็ดเลยนะครับสำหรับทิมี่เอลสนิกนะครับส่วนแนวรุกก็ยังมีคนหนึ่งนะฮะที่จะเป็นความหวังในการผลิตสกอร์นั่นก็คือเชริฟ NDI นะครับที่ยิงแฮตทริกได้ในเกมดาร์บี้แมตช์ของเซอร์เบียนะครับกับทางด้านของปาร์ติซานนะฮะวันนี้ก็พร้อมจะลุยนะครับโดยผลงานในปีนี้นะฮะยิงไปแล้วทั้งหมด7ประตูด้วยกันนะครับ คู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก็ฟันธงกันเลยนะครับเซเวนาเนี่ยนะฮะเมื่อเล่นในเกมลีกที่ประเทศตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นบอลที่เกรดดีกว่าทีมอื่นๆเขานะครับแต่เมื่อมาเตะเกมยุโรปเนี่ยคุณภาพยังเป็นรองเยอะครับมองว่ามาเยนอินเตอร์ที่แก่งในรังแล้วก็เล่นได้ดุดันนี่ไม่น่าจะรอดกลับไปนะครับแต่ว่าด้วยความที่เซเวนาสเวสตาเนี่ยเป็นบอลที่มี physical ดีนะครับแล้วก็ชวนจะเล่นเกมตึงหนืดนะฮะมองว่าอินเตอร์ชนะเต็มที่ก็ลูกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะก็เชียร์ไปที่เซเวนาสเวสตาครับกับ rate ที่เป็นรองอยู่ 2.0 เลยนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างบาร์เซโลนากับยังบอยส์นะครับ บาร์เซโลนานะครับเปิดหัวรายการนี้ได้ไม่ดีนะครับโดยการแพ้ให้กับโมนาโกมา1-2นะครับซึ่งเกมนั้นต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการที่พวกเขาเนี่ยเหลือผู้เล่น10คนด้วยนะครับตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะซึ่งเอริกาเซียโดนไล่ออกจากสนามไปนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดนะครับแพ้ให้กับโอซาซูน่ามา2-4นะครับเป็นการแพ้นัดแรกของซีซั่นนี้ในลาลิก้าสเปนพวกเขาด้วยนะครับผ่านมา8นัดนะครับเก็บมา21คะแนนครับยังไงก็ยังรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางลาลิก้าสเปนอยู่นะครับ ขณะที่ยังบอยส์นะครับเปิดหัวรายการนี้ด้วยการโดนแอสตันวิลล่าบุกถล่มถึง3-0เลยนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดก็แพ้ให้กับกราสฮอปเปอร์มา0-1นะครับ8นัดเก็บมาได้แค่6คะแนนครับตอนนี้รั้งอันดับ11ของตาราง ลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ฮันซี่ฟลิกกันก่อนนะครับก็ หลักๆเลยนะฮะวันนี้จะไม่มีเอริกกาเซียนะครับปากันหลังตัวเก่งเนี่ยนะฮะที่ติดโทษแบนหลังจากที่โดนไล่ออกจากสนามในเกมที่แล้วนะครับ ขณะเดียวกันนะครับนักเตะบาดเจ็บนี่มีถึง7คนด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเฟมินโลเปสนะครับดานี่โอโมมาร์คเบนาวอันเดรสคริสเซนเซนโรนัลอาราโฮกาบีแล้วก็ล่าสุดคือมาร์คอังเดแทชเตเกนที่พักยาวไปแล้วนะครับเฟงกี้เดยองนะฮะก็ยังไม่ได้ลงสนามในซีซั่นนี้เลยนะครับยังไม่ชัวร์ว่าจะเล่นได้หรือเปล่าในเกมนี้นะฮะแต่ว่าก็ยังไม่มีใครคิดถึงเขานะฮะเพราะว่ายังไม่ชัวร์ว่าจะเล่นได้หรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการจัดทัพอยู่แล้วนะครับ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะฮะก็จะเรียกตัวหลักๆที่ได้พักในเกมก่อนกับโอซาซูน่าเนี่ยกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นราฟินญานะครับลามีนยามาอเลคานโดบาเด้นะฮะมาร์กกาซาโดแล้วก็อินยิโกมาติเนสนะครับรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าที่จะเป็นตัวที่เด็ดในวันนี้นะครับอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับที่ยิงไปแล้ว7ประตูในฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับ ด้านแพทริกราเมนนะครับนายใหญ่ของยังส์บอยนะครับวันนี้เนี่ยยังไม่มีไซดี้ยานโก้นะครับแพทริกฟีเฟอร์ฟาซิเนตกอนเต้นะครับที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วทั้งหมดเลยนะครับ ความหวังในเกมรุกนะฮะก็มีหลายคนเลยนะครับก็จะนำมาโดยทางด้านของเชลมอนเตโรนะครับที่โดดเด่นที่สุดแล้วนะครับในซีซั่นนี้ยิงไปแล้ว5ประตูนะครับแล้วก็ทำไปอีก7แอสซิสต์ด้วยกันนะครับจากการลงสนาม13นัดในทุกรายการนะครับก็พร้อมที่จะเป็นตัวจริงในเกมนี้นะฮะขณะที่ซิลเวีย กองวูล่านะครับคนนี้ก็ยิงไปแล้ว4ประตูในทุกรายการเช่นกันนะครับก็จะประสานงานกับทางด้านของโชเอลมอนเตโรในแดนหน้านั่นเองนะครับ คู่นี้นะครับเป็นอีกคู่หนึ่งนะฮะที่ไม่เคยปะทะกันมาก่อนในอดีตนะครับก็ฟันธงกันไปเลยนะครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยนะฮะแพ้มาในเกมที่แล้วนะครับในเกมลีกเนี่ยนะฮะ ไม่น่าจะส่งผลถึงความมั่นใจอะไรมากมายนะครับนัดนี้กลับมาใช้ทีมชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณภาพฟุตบอลเหนือกว่ายังบอยหลายช่วงตัวครับมองว่าจะสามารถทุบชนะไปได้แบบสบายๆเลยนะครับก็เชียร์ไปที่บาร์เซโลนานะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 3.0 นะครับ คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับพาไปลุ้นกันที่คู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับกาโกเซลติกนะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดหัวรายการนี้ได้ร้อนแรงเหลือเกินครับจากการบุกชนะคาบูตถึง3-0เลยทีเดียวนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดนะครับลงสนามเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแซงชนะโบคุม4-2ในเกมบุนเดสลีกานะครับจากการตามหลังก่อน2ประตูนะฮะผ่าน5นัดครับเก็บมา10คะแนนนะครับปัจจุบันรั้งอันดับ5ของตารางบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ด้านเซลติกนะครับเปิดหัวด้วยการถล่มสโลวานบาตริสลาวาไปถึง5-1นะครับส่วนเกมลีกก็ร้อนแรงเหมือนเดิมครับชนะเซนต์จอห์นสโตนมา 6-0 นะครับเท่ากับว่าชนะมาทั้ง9เกมติดต่อกันในทุกรายการฤดูกาลนี้นะครับส่วนเกมลีก6นัดก็18คะแนนเต็มครับเป็นจ่าฝูงของตารางสกอตติชพรีเมียร์ชิพนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเจ้าถิ่นวันนี้นะฮะนูริซาฮินเนี่ยนะครับต้องรอดูความฟิตของมาเซลซาบิเซอร์นะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับจนทำให้ไม่ได้เล่นนะครับในเกมลีกกับทางด้านของโบคุมเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ผู้เล่นที่จะเล่นไม่ได้คนเดียวในวันนี้นะฮะก็คือทางด้านของโจนี่เรน่านะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บมาจากการรับใช้ทีมชาติตั้งแต่ช่วงเบรกที่ผ่านมาแล้วนะครับ ด้านนี้คาซูเล่นะครับดอนเยลมาเล่นเฟลิกเอ็นเมชาเนี่ยนะฮะที่เป็นสำรองในเกมก่อนนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทในเกมนี้เช่นกันนะครับโดยที่ตัวความหวังสูงสุดในเกมรุกของดอร์ทมุนด์ณนาทีนี้นะฮะก็จะอยู่ที่แซวูกิลัสซี่นะครับที่ตอนนี้นะครับยิงประตูมาได้3นัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ยิงในเกมล่าสุดที่เจอกับโบคุมด้วยนะครับและกองหน้าชาวกินีเนี่ยนะฮะก็ ยิงไป42ประตูนะครับจาก53เกมบุนเดสลีกานะครับนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2022 ที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่า กำลังร้อนแรงมากๆเลยนะครับสำหรับแซอูกิลาซี่นั่นเองนะครับ ด้านเซลติกของนายใหญ่เบรนดัน โรเจอร์สนะครับก็วันนี้เนี่ยต้องรอดูนะครับว่าแคมรอนคาร์เตอร์วิกเกอร์นะครับปากันหลังของพวกเขาเนี่ยนะฮะจะสามารถกลับมาเป็นตัวจริงได้หรือเปล่าครับหลังจากที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายอยู่เล็กน้อยนะครับ เกมรุกวันนี้นะครับก็จะนำมาโดยเคียวโกฟูรุฮาชินะครับที่ยิงเบิ้ลได้ในเกมล่าสุดนะครับก็จะมีทีมงานจากญี่ปุ่นเช่นกันนะครับนั่นก็คือไดเซนไมดะนะฮะ ที่จะคอยทำเกมสนับสนุนนะครับอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นนิคลัสคึนนะฮะอันนี้เป็นอดีตผู้เล่นของทีมชาติเยอรมันU20 นั่นเองนะครับก็ไล่ผู้เล่นไปเลยนะครับ11 คนวันนี้ครับแคสเปอร์ชไมเคิลจะรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับจะมีอลิสแตร์จอห์นสตันนะครับแคมรอนคาร์เตอร์วิกเกอร์นะครับเลียมสเกลแล้วก็เกรกเทเลอร์นะครับแดนกลางนะฮะจะมีอาเน่เองเกลนะครับคัลล่าแม็กเกเกอร์กัปตันทีมครับแล้วก็เรโอฮาตาเตะนะครับโดยที่แนวรุก3ประสานจะประกอบไปด้วยนิคลาสคึนนะครับ เคียวโกฟูรุฮาชิที่ยิงไปแล้ว4ประตูซีซั่นนี้นะครับประสานงานกับเพื่อนร่วมชาติอย่างไดเซนไมดะนั่นเองนะครับ คู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับในเมื่ออดีตนะครับก็ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยเกมรุกดูดีนะครับแค่แต่ว่าเกมรับเนี่ยพร้อมเสียประตูอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับเซลติกนี่เป็นบอลสายบู๊เลยครับมีทีเด็ดครับฉวยจังหวะเก่งนะครับมองว่าวันนี้จะมาสู้ได้เต็มที่ครับมีโอกาสที่จะไม่แพ้ขาดครับคู่นี้ต้องเชียร์ไปที่เซลติกนะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 1.25 เลยนะครับ สรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับก็มองกันไปที่สปาร์ตาปรากนะครับเปเอสเชครับสโลวานบราติสลาวานะครับเลเวอร์คูเซนเซเวนาสเวสดาบาร์เซโลนาแล้วก็กาดโกเซลติกนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ @zeanmhee98 นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับและเราก็มีกิจกรรมในการแจกเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาเยอะๆนะครับ